นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนามัสสามิ ขอโอกาสพระราชวชิรญาณท่านพระอาจารย์อนันต์อกิญจโน ท่านพระอาจารย์มหาสมชาย และคณะสงฆ์ทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ พวกเราได้มาร่วมกัน ปฏิบัติธรรม ออนไลน์ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและ ในต่างประเทศ วันนี้ท่านพระอาจารย์อนันต์ ก็ให้โอกาสอาตมา มาให้ธรรมะกับญาติโยม เล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติเนาะเพราะธรรมะส่วนใหญ่นี่ก็ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์นั้นก็ได้อบรมสั่งสอนไว้หมดแล้วเนาะอาตมาก็อาจจะเพิ่มเติมเล็กน้อยให้กับญาติโยมถือเป็นประสบการณ์ ในการปฏิบัติธรรมออนไลน์ในครั้งนี้ ก่อนอื่นก็ขอ อนุโมทนาบุญ เนาะกับทุกๆท่าน ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศต่างๆ ที่ ยอมสละเวลา มาร่วมปฏิบัติธรรม ออนไลน์ในครั้งนี้ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่ ทุกๆท่านจะสละเวลาส่วนตัว นะมาเข้าคอร์สอบรม ปฏิบัติธรรมนะ ที่พวกเราสละเวลามาได้นี้เพราะว่า เราเห็นประโยชน์ในการปฏิบัติธรรม ในการฝึกจิต ปฏิบัติภาวนา ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและ ผู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านได้ให้แนวทางปฏิบัติไว้เนาะ เพราะเราเชื่อว่าการฝึกจิตเป็นสิ่งที่ดี เราร่างกายเราเนี่ยหล่อเลี้ยงด้วย ด้วยอาหารด้วยอากาศ แต่จิตใจเรานี้ต้องหล่อเลี้ยงด้วยธรรมะ การปฏิบัติ การทำจิตให้สงบ ดังนั้นทุกคนคงเห็นว่าการทำจิตให้สงบเนี่ยมีประโยชน์ ต่อทุกๆท่าน และเชื่อมั่นในการ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของแนวทาง พระพุทธศาสนาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ได้อบรมสั่งสอนเอาไว้ การปฏิบัติเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดพลังใจ สามารถนำไปใช้ในกิจกรรม ต่างๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการใช้ชีวิตทั่วไปนะต้องมีจิตใจที่ดี เพราะในโลกปัจจุบัน เราก็จะพบกับความวุ่นวายแห่งข่าวสาร แห่งข่าวสารที่มากๆนะที่เรารับมาทางโทรศัพท์นะหรือทางทีวีที่เราดูกันนะ เป็นข่าวดีบ้างไม่ดีบ้างนะที่เราเก็บมาเป็นอารมณ์สะสม นะแล้วเราก็มีการทำงานนะ ทำงานกับงานบริษัทมีการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นนะดังนั้นเนี่ยการฝึกจิตเนี่ยทำให้เราเป็นคนสงบ เยือกเย็นนะมีสติ มีความคิด ในการใช้ชีวิตในสังคม นะทำให้เรามีแนวทางแห่งความฉลาดในการพูดติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่น และไม่นำอารมณ์ที่ไม่ดี มาสะสมไว้ในจิตใจของเรา ในทางพระศาสนาเนี่ยเราก็ต้องมีการสั่งสมทำคุณงามความดี ที่เราเรียกว่าการสร้างบารมี การสร้างบารมีก็ ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ก็มีสามแบบนะมีทานศีลภาวนานะการทำทานการรักษาศีลการเจริญจิตตภาวนานี่ถือเป็นที่ที่สุดแล้วเนาะของการสะสมคุณงามความดีเพราะสิ่งนี้จะสะสมอยู่ในตัวเราไปในทุกภพทุกชาติที่เราได้ไปเกิดใหม่นะเพราะตราบใดที่เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนะ นะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์บ้างต่ำกว่ามนุษย์บ้าง เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมชั้นข้างบนเนี่ยตัวเนี้ยจะสั่งสมในจิตใจเราให้ไปทุกภพทุกชาติ เบื้องต้นแห่งการที่เราจะมาปฏิบัติเนี่ยมันต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน ก่อนเราที่จะมาฝึกจิตให้สงบได้เนี่ยจิตใจเราต้องตั้ง อยู่ในความไม่เบียดเบียนก่อน หรือการที่เรามีศีลศีลห้าให้สมบูรณ์ มีจิตเมตตาต่อบุคคลอื่น ศีลห้าก็มีอะไรบ้างอย่างทุกท่านก็คงพอจะทราบแล้วนะการไม่ฆ่าชีวิตบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือบุคคล นะการไม่เอาทรัพย์ของผู้อื่น การไม่ประพฤติผิดกับคู่ครองของเรานะการไม่พูดปดพูดให้ร้ายบุคคลอื่นหรือการไปยุ่งกับสิ่งเสพติดเนาะสิ่งมึนเมาต่างๆพวกนี้ ถ้าเรามีสิ่งนี้เป็นพื้นฐานแล้วเนี่ยการฝึกจิตฝึกสมาธิเนี่ยก็ถือว่าทำได้ง่ายขึ้นจิตใจเราก็จะเบา มีจิตเมตตากับบุคคลอื่นเพื่อนร่วมโลกเนาะปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขพ้นจากทุกข์อันนี้เป็นเมตตาพื้นฐานในการฝึกจิตให้ยิ่งยิ่งขึ้น เวลาที่เรามาทำสมาธิมาฝึกจิตเนี่ยก็จะทำได้ง่ายขึ้นถ้าเรามีการเจริญเมตตา การพัฒนาแห่งจิตก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นถ้าเรามีศีลเป็นพื้นฐาน แต่ก่อนที่จะมีศีลเป็นพื้นฐานเนี่ยทางเบื้องต้นนี่ก็คือให้เรามีทานเป็นเบื้องต้นก่อนนะมีการทำทานช่วยเหลือบุคคลอื่น อาจจะทำทานกับทางพระพุทธศาสนากับพระภิกษุสงฆ์ทำบุญตักบาตร หรือในต่างประเทศถ้าเราไม่สามีไม่มีพระที่เราจะใส่บาตรได้เราก็เป็นการช่วยเหลือสังคม นะมีการบริจาคทรัพย์ให้กับมูลนิธิมูลนิธิต่างๆที่เขาขาดแคลน เมื่อเรามีการมีทานให้ นะจากเราเนี่ยไปคนอื่นเนี่ยจิตใจเราก็จะมีความอิ่มเอิบนะมีความยินดีในการให้ เมื่อเราได้เห็นว่าบุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยได้รับความช่วยเหลือเนี่ยเราก็จิตใจเราก็จะสบายนะเป็นบุญเป็นกุศล อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นำเราให้มีความเจริญ ก้าวหน้าในภายภาคหน้าเนี่ยเพราะว่าผลของกรรมเนี่ยถ้าเกิดเราทำกรรมดีสั่งสมกรรมดีบ่อยๆเนี่ยผลของกรรมที่รับเนี่ยก็ยังเป็นผลที่ดีเนาะตามหลักพระพุทธศาสนาและองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็สอนไว้แล้วว่า ผู้ใดผู้ใดทำกรรมอันใดไว้ก็จะได้กรรมเช่นนั้นเนาะทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีเนาะดังนั้นเราก็ควรมาจะ สำรวมระวังกรรมของเราถ้าเราอยากจะพบแต่ความสุขเนาะไม่มีความทุกข์ไม่มีความเดือดร้อนนอนเดือดเนื้อนอนใจ เราก็พยายามสะสมแต่คุณงามความดีก็คือทานศีลภาวนาของเราเนี้ยให้ยิ่งยิ่งขึ้นเนาะให้มีการกระทำให้ มากขึ้นจากการอาจจะถ้าเป็นเมืองไทยหรือในประเทศใดที่มีพระภิกษุสงฆ์เนี่ยอาจจะทำบุญอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะไปที่วัดไปใส่บาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะถ้าเราทำได้เราอาจจะทำให้ย่นย่อเข้ามาให้บ่อยขึ้นอาจจะเป็นอาทิตย์ละสองครั้งหรือสามครั้งตามกำลังของเราที่สามารถจะทำได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการยากลำบากที่จะไปเราก็สามารถฝึกปฏิบัติที่บ้านเราก็ได้เนาะเป็นเราก็รักษาศีลนะสวดมนต์ไหว้พระฟังเทศน์ของท่านพระอาจารย์นันท์หรือว่าครูบาอาจารย์องค์ใดที่เรารู้สึกเราชอบเราฟังแล้วรู้สึกมีความสุข ฟังฟังแล้วรู้สึกว่าสงบแล้วก็ฟังอันบ่อยๆนะให้เกิดปัญญาเนาะเมื่อเราฟังบ่อยๆมีการฝึกจิตบ่อยๆเนี่ยจิตใจเราก็จะสงบขึ้นธรรมะที่เราได้ฟังก็จะค่อยๆเข้าใจจากที่เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ถ้าเรามีการฝึกหัดปฏิบัติบ่อยๆเรื่อยๆไอ้สิ่งที่เราเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจดีขึ้นมีศรัทธามากขึ้นเชื่อมั่นในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์เนาะเราก็สามารถเดินตามทางประพฤติปฏิบัติในสิ่งเหล่านั้น ให้ได้อย่างมั่นคงเนาะทุกภพทุกชาติที่เราเกิดมาเนี่ยเราก็อธิษฐานไว้ขอให้เจอพระพุทธศาสนาเจอพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนแนวทางที่ถูกของท่านเนาะเราก็จะเป็นผู้มีเป็นผู้มีบุญนะมีเป็นผู้มีบุญมีวาสนาจะเชื่อมั่นเพราะว่าสิ่งเราเนี่ยจะทำให้เราไปสู่สิ่งที่เป็นว่า ดินแดนแห่งความพ้นทุกข์ดับทุกข์หรือว่าเป็นจุด สูงสุดของพระพุทธศาสนาก็คือพระนิพพานความดับแห่งทุกข์ทั้งทั้งปวงเนาะดับที่จิตดับที่ใจก็คือดับจากกิเลสเนาะเราจะได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้อีกแต่ที่ตราบใดที่เรายังคงต้องเวียนว่ายในวัฏสงสารเนี่ยยังไม่ถึงเนี่ยเราก็ต้องพยายามนะมีจิตมุ่งมั่นตั้งจิตฐานว่าเราจะทำแต่ความดีเนาะทำแต่ความดีไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีอย่างที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในโอวาทปาติโมกข์คือการไม่ทำบาปทั้งปวงนะการทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะอย่างที่พวกเราเนี่ยที่ได้มา ปฏิบัติธรรมออนไลน์ในครั้งนี้เนี่ยก็คือว่าได้มาฝึกหัดปฏิบัติจิตเพื่อทำจิตให้สงบเนี่ยถือว่าเป็นสูงสุดของบุญกุศลในทางพระพุทธศาสนาแล้วแล้วก็ เป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะต้องใช้ความพยายามความตั้งใจจริงๆนะเพราะว่าในบางประเทศเนี่ยที่เวลาไม่ตรงกับประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นเวลาที่ดึกค่อนข้างดึกจะเป็นตีหนึ่งบ้างตีสองบ้างเนาะแต่ผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมก็ยังมีความอุตสาหะอุตสาหะพยายามนะตื่นขึ้นมามาสวดมนต์มาฟังธรรมพร้อมกับ คณะพระภิกษุสงฆ์นะและญาติโยมที่วัดมาบจันเนี่ยก็ถือว่าเป็นบารมีอย่างมากนะ มันต้องใช้ขันติต้องใช้วิริยะนะเพราะว่าหลังจากสวดมนต์ไหว้พระแล้วเนี่ยตอนเช้านี่ยังต้องไปทำงานอีกนะต้องไปใช้ชีวิตประจำวันก็ถือว่า เป็นคนที่มีหาได้ยากนะ หาได้ยากในพุทธศาสนาที่ว่ามีความตั้งใจจะปฏิบัติจริงๆอันนี้อาตมาก็ขอชื่นชมและอนุโมทนากับพวกท่านเหล่านั้นได้เนาะแล้วขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่ได้มาปฏิบัติธรรมออนไลน์ในวันนี้เนาะได้ รักษาเนี่ยการปฏิบัติธรรมนี้ต่อไปเรื่อยๆนะถึงแม้ว่าจะหมด คอร์สการปฏิบัติธรรมออนไลน์ในครั้งนี้แล้วเนี่ย เราก็ปฏิบัติต่อไปนะไม่ใช่เก้าวันแล้วเราปฏิบัติแล้วหมดเก้าวันเราจะหยุดอย่างนี้ไม่ใช่เนาะเราคงรักษาไว้แต่อาจจะไม่ต้องเข้มข้นเหมือนในที่เราเข้าคอร์สพอเข้าคอร์สเรามีเช้ากลางวันเย็นนะแต่ว่าเราก็รักษาไว้ให้มีการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ อย่างต่อเนื่องนะมีการ ทำสมาธิในตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะในแต่ละวันอย่าให้ขาดนะอาจจะเป็นวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้เนาะสิบห้านาทีก็ได้เป็นอย่างน้อยเนาะเราก็พยายามฟังเทศน์ของท่านพระอาจารย์อนันต์บ่อยๆนะปรับความคิดความเห็นความเข้าใจของเราให้สอดคล้องตามหลักคำเทศน์ของท่านพระอาจารย์อนันต์ และขอให้มีความเชื่อมั่นศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาและคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ผลในภาคหน้าที่เราจะต้องได้รับเนี่ย จะต้องเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่มีความสุข เป็นความเจริญ นำมาถึงความสุขและความพ้นทุกข์ในจิตใจของเราเนาะเพราะเราได้ทำสิ่งความที่เป็นความดีเหล่านี้ต่อไปภาคหน้าเนี่ยถ้าเราสิ้นจากความเป็นมนุษย์ไปแล้วเนี่ยเราก็ไปเกิดใหม่ยังไงก็ต้องต้องเกิดนะโยมเกิดตายเพราะว่าเรายังมีกิเลสนะแต่เราก็มั่นใจในว่าในภพภูมิข้างหน้าเนี่ย เราจะต้องไปเสวยผลที่ดีเพราะเราได้ปฏิบัติสิ่งที่ดี ถ้าเราตายไปจากมนุษย์เราก็ต้องไปสู่แดนสวรรค์ได้สวรรค์สมบัติได้พรหมสมบัติเนาะถึงแม้ว่ามาเกิดใหม่ในโลกมนุษย์เราก็จะเกิดในสถานที่ดีในครอบครัวที่ดีเนาะได้เจอเพื่อนสัตธรรมที่ดีได้พบครูบาอาจารย์ที่ดีเราก็มาสั่งสมคุณงามความดีใหม่เนาะจนถึงที่สุดแห่งกองทุกข์แห่งที่ที่เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดคือพระนิพพานซึ่งคิดว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะปรารถนาในสิ่งเดียวกัน อาตมาก็ขออวยพรให้ทุกท่าน ที่ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นะได้พบแต่สิ่งดีๆได้รับแต่ผลที่ดีในความสุขความเจริญเพราะกรรมที่ดีของทุกท่านที่ได้ทำกันนะในในการปฏิบัติธรรมและขอให้มีความสุขความเจริญได้พบแต่ความสำเร็จกันทุกท่านเถิด
หันธม ยังโอวาทกาถาสาธุการังกถามาเส สาธุ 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 อนุโมทา